กราบสวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับผม มะแลงนี้ผมจะปาทุกคนมาแป๋งน้ำเงี้ยวอย่างง่ายๆ นะครับ กึ๊ดหยังบ่ออก ฝนตกฝนย้อย สิสิสิ ก็มาแป๋งน้ำเงี้ยวแหมแล้วนะครับผมเนอะ ก่อนอื่นก็มาเซาะซื้อครัวนะครับ แล้วเฮาก็จะมาเตรียมครัวเพื่อตี้จะเยียะน้ำเงี้ยวของเรานะครับผม ครัวมันก็จะบ่มีหยังนักนะครับ หมูบด กระดูกเหีย บะเขือส้มนะครับ หอมป้อม ฮากหอมป้อมนะเจ้า ก่อนอื่นนะครับผม เฮาก็จะมาซอยบะเขือส้มอี้นะครับ แอะค่ะ บะเขือส้มจะมาสีแดงค่ะ <laughs> ข้าก็บ่ฮู้เบ้อ <laughs> สักแก่นมันก็สีเขียวนะ มันบ่ใจ้สีแดงนะสูเนอะ <laughs> นะครับเนาะ เฮาก็จะผ่าบะล่อมก้อมแก้มจะอี้นะคะ ไอ้ค่ะ น้องอยากผ่าแบบเป๋นสี่เหลี่ยมได้ก่อค่ะ อ่ะ เอาแฮงสูอะนะครับผม <laughs> นะครับผม ก็ต่อไปเฮาก็จะมาซอยเลือดนะครับผม เลือดนี่ใผบ่อยากหื้อมันมีกลิ่นคาวนะครับ ก็เอาไปต้มมาสักรอบนะครับ สองรอบสามรอบก็ได้ แล้วแต่นะครับเนอะ แล้วก็นี่นะครับ วันนี้ผมจะบ่ตำน้ำพริกคนเดียวนะครับ น้ำพริกน้ำเงี้ยวผมเหลือหั้นนะครับ ก็เอาดอกงิ้วตี้ผมแถมมาเนี่ยนะครับ เอาแจ้น้ำไว้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำเงี้ยวนะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับผม เฮาก็จะมาตั้งหม้อนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำพริกน้ำเงี้ยวลงไปหั้นหน้อยนะครับ สัก 2 จ๊อน 3 จ๊อนก็ปอแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาแป๋งหม้อเดียวนะครับ อันนี้ถุงเกิ่งโลใส่ไปหน้อยเดียวปอแล้วนะครับเนอะ พอมันเริ่มเดือดบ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 อดนะครับ นะ เฮาก็คั่วพริกหื้อมันหอมนะครับผม แล้วก็จะใส่กระดูกลงไปนะครับผมนะ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่ามันจะหอมนะสูเนอะนะครับผม ถ้ามันหอมแล้วเฮาก็จะเติมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ถั่วเน่าลงไปนะครับเนาะ ถ้าใผบ่มีถั่วเน่าใส่เต้าเจี้ยวนะครับ ใผบ่มีเต้าเจี้ยวก็บ่ต้องใส่ก็ได้ บ่มีปัญหานะสูเนอะนะครับ ถ้าดอกงิ้วมันเริ่มใก้เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เฮาก็จะมาใส่เลย ใส่หมูบดลงไปนะครับผม แล้วก็ถ้ามันหื้อมันเดือดๆ นะครับ แล้วก็ใส่เลือดนะเจ้า แค่นี้แหละนะครับเนาะ ก็บ่ได้ใส่หยังนักเนาะ สุดท้ายก็จะเป๋นอะหยังก็บะเขือส้มนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเฮาใส่ไปเวยล้ำนะครับ เดี๋ยวต้มมันเมินเดี๋ยวมันจะแล่นนะครับเนาะ แล่นคืออะไรนะฮะ <laughs> แล่นก็คือก๋านเละนะครับ มันคือก๋านเละนะสูเนาะ แล้วก็ฮากหอมป้อมจ้งลงไปเลย อย่าลืมผงปรุงรสตราลุงแดงเกลียวเมี่ยงนิดหน่อยนะครับ แค่นี้แหละ แล้วแล้วนะครับเด้อ ละไว้สะบึดสะเมื่อ หื้อมันเดือดนะครับ แล้วก็หื้อหมูมันเปื่อยนะสูเนอะนะครับผม ถ้ามันเคี่ยวมาได้เรื่อยๆ เสร็จปุ๊บนะครับ หน้าต๋ามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เคี่ยวไว้สักเกิ่งชั่วโมงนะสูเนาะ แล้วก็จะมาซอยอะหยังก็หอมป้อมนะครับ คอเรียนเดอร์ของเรานะครับผมเนอะ อ่ะ วันนี้นะครับผม ผมก็จะมาเนี่ย ผมอยากหื้อสูเขาหันเบื้องหลังนะครับนะ กว่ามันจะได้งามๆ นะสูนะ นะครับเนาะ หว่างนี้ผมบ่ค่อยได้ทำคลิปเนอะนะครับ ขอโทษตวยกั๋นละกั๋น ผมมีความสุขนะครับ ตี้ได้เยียะคลิปหื้อกู้คนผ่อนี่นะนะครับ แต่ว่าหว่างนี้ผม เปิ้นฮ้องว่าใดอะ มันดูมืดๆ ดาวๆ ลงไปนิดหน่อย ผมบ่ฮู้มันเป๋นอะหยังนะครับ ผมก็อยากจะปิ๊กมาเยียะคลิปเจื้อๆ นะครับ ผมก็อยากหื้อกู้คนได้ดูคลิปตี้ผมเยียะ อยากหื้อกู้คนม่วนเนาะสูเนาะ นะครับ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละนะครับ มันก็ช่วงนี้มันก็ดาวๆ มันก็เครียดๆ หลายอย่างนะสูเน่อนะครับ ก็จะพยายามปิ๊กมาทำคลิปหื้อได้นักตี้สุดนะครับผมเนาะ ก็นะ หลังจากตี้ทำแล้วนะครับ นี่ผมก็จะต้องมาเผี้ยวนะครับ เผี้ยวครัว เผี้ยวครอบ เผี้ยวครัวเนาะ แล้วก็นะ ก็มาเอาน้ำเอาข้าวมากิ๋นนะครับเน่อ ก็จะอู้จะใดดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยตี้ดูผมมาตลอดนะครับผม แล้วก็ผมก็จะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆ หว่างนี้ผมก็มันบ่ฮู้สินะครับ <laughs> แต่ก็นะครับ ขอบคุณนักๆ กู้คนตี้ติดต๋ามมานะครับ ขอบคุณกู้ๆ ก๋ำลังใจ๋แต๊ๆ เลยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาหื้อมันดีตี้สุดนะครับ ดีกว่านี้แหมนะครับเนาะ แล้วก็จะทำคลิปออกมานักๆ เลยนะสูเน่อนะครับ ขอบคุณแม่ๆ ปี้ๆ ป้อๆ อ้ายๆ กู้คนเลยนะครับเนาะ ไปแยกย้ายกิ๋นข้าวยอก